สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน เข้าป่ามากับพ่อใหญ่ได้อมื้อนี้มีหมู่มาแล้ว พ่อเฮ็ดแล้วจ้ะ นี่จ้ะ พ่อใหญ่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งอยู่พูนว่าซั่นกลุ่มบักใหญ่ว่าซั่นแล้วเฮาจังไปเนาะค่ะ นี่ ลืมฮอดมีดมื้อนี้ <coughs> โอ้ยขออภัยหลายๆเมื่อย นี่ค่ะ ป่าเก่าป่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บหมองน้ำพ่อใหญ่กันพี่น้อง พ่อใหญ่ว่า หมู่บักใหญ่ว่าซั่นเดี๋ยวเราไป โอ้นี่ซุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้แตกใจ ฝนตกหัวตะเศร้าค่ะ นี่ นี่ เห็นบ่ โอ้ยพี่จะกล่องอยู่ใส่เห็ดอยู่ใส่นะคะ นี่จ้ะ ไปเฮาย่างไปหาพ่อใหญ่กันเดี๋ยวจังกลับมาใหม่มั่งนี่ นี่จ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ พ่อ นี่ส้มพ่อใหญ่พ่อไว้ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้ บ่ได้เอามีดมาก็เก็บไปเลยเอามีดมาก็คือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ได้ตัดคือเก่า นี่จ้ะ พี่เต๋อบ่โทรมาหาพ่อใหญ่ โทรมาชวนกันไปใส่เนาะบาด อุ้ยขาดใจ เว้าชวนกันไปเว้ากันเรื่องไป ล่าสัตว์อีกแหละ เพราะว่ามื้อแลงนี่สิไปล่าสัตว์เนาะค่ะพ่อใหญ่เริ่มต้นละเริ่มมื้อแลงนี่ค่ะ เฮาก็สิบ่ค่อยได้เข้าป่าเก็บเห็ด เพราะว่าเขาเจ้าล่าสัตว์เขาเจ้าห้ามคนเข้าเนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่เห็นบ่ ดอกงามๆ นี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ยงามๆเลยพุ่นน่ะ อุ้ยหักจ้อย พ่อใหญ่มา บ่เห็นอีกเลยสั่น บ่เห็นเห็ดอีกเลยสั่น You don't need to see Papa, you only stay with me. I ก็โอเคแล้วนะ นี่จะดอกหนึ่งให้พ่อใหญ่เก็บ อืมโทษ โอ้ยเนาะ Carefully. เอาเอาหักแตกโอ้ย be careful. โอเค ไป ไงว่าพ่ออีกแล้วว่าฉันพี่น้อง เยอะเยอะ พลิกเลยอยู่พลิกอ่ะ โอ้สองดอกงามๆ อืม ยังไงพ่อ อืม โอเค ทักทัก น้อง สาวกาฬสินธุ์เลี้ยวไปเห็นอีกแล้วในอุ้มไม้จ้ะ มันอยู่ในอุ้มไม้ หกหกดอก พุ่นน่ะเห็นไหม โอ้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 ตกเขา นี่จ้ะ พี่น้องงามๆเลย โอ้ นี่จ้ะส้มหนึ่ง อืดนี่สามดอกแต่ว่างาม พุ่นน่ะหนึ่ง โอ้ย ค่ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง ของสาวกาฬสินธุ์เห็นอีกแล้ว นี่เลย เฮ้ย <laughs> นี่เนาะค่ะ โอ้ เห็นไหม อึด เห็นไหม โอ้ยแตกจ้อย ป๊าป๊า you you go there you have one no yeah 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 that's why I tell you I wanna come here that's why I need you to come with me เนาะพี่น้องข่อยอยากให้พ่อใหญ่มาเป็นหมู่ว่าข่อยก็ย่านหันมาเลิกๆนี่นี่จ้ะอ่ะเฮลหน่อย No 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 Help เนี่ย take mushroom to there ไป I gonna go there now พี่น้องงามๆจ้ะทักทักอืมงามงามงามนะจ๊ะนี่นะจ๊ะอยู่ในไหนอุ้ยป้านี่เด็ดดอกหนึ่งอุ้ยสองดอกโอ้ยพี่น้องดอกหนึ่งเฮ้ยเริ่มห่างแล้วนะจ๊ะเก็บดูไรก็ได้นี่บ่แม่นพี่จ้ะตั้งแต่เก็บไปนี่นับได้เป็นล้านๆดอกแล้วมั้งพี่น้องป่านี่เป็นร้อยกว่าโลสองร้อยโลล่ะสาวกาฬสินธุ์บ่นับขายออกเทละสี่โลห้าโลเทละแปดโลเก้าโลเก็บแต่ละเทื่อเนาะค่ะแม่นี่เฮียปะปะ นี่ พี่น้อง จ้ะ This one, you remember you said they come on the poo poo, moose poo poo. <laughs>
Coming rain now.
อืม ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกปกเป๊กปกเป๊กล่ะ นี่ ไป นี่จ้ะ โอ้ยห้อยกวางเหยียบ ขึ้นนะ พี่น้อง โอ้ยสาวกาฬสินธุ์ก็เมื่อย หมูป่าผาดงนะคะ พุ่นน่ะ สองดอก กล่องคือแกงจางปางกันสันเนาะบัด ไปถือตัวใดอีกเนาะบัด นี่จ้ะ นี่นึง ไงว่า มานี้ ก็พอแล้วสั่นพี่น้อง <laughs> โอ้ย สาวกาฬสินธุ์ก็เลยสิตำ อันนี้ โอ้ยปวดแขวพี่น้องก็เฮ็ดจังใดนะ จังสิเศร้าปวดแขวโคก อืมต้องให้พ่อพี่น้อง เอีย นี่ อุ้ย พี่น้อง เห็ดเริ่ม ห่างหลายแล้วพี่น้องเพราะว่าเขาเก็บดูเนาะค่ะ เขาเก็บดูแล้วมันก็เลยแบบ เนี่ยนี่คือเล่ม เล่มเอาน้ำห้อยเก่าจ้ะ เอาส้มที่ว่ามันเกิดใหม่ เขาเหลือบ่เห็นมันนะคะ พ่อใหญ่กับพ่ออยู่ฟังทางเล่า เดี๋ยวเขาจังไป จ้ะ โอ้ย กล่องมืดตื้อแล้ว Det är mycket här också, pappa. อันนี้เป็นซุ้มเห็ดหน่อยซุ้มเฮามาเก็บถิ่มไว้พี่น้องเฮาบ่เอาไปซุ้มดอกน้อยๆนะคะ มันใหญ่ ถือฝนมันใหญ่น้ำกรด กล่องก็ล่น นี่จ้ะ โอ้ยป๊าป๊าไม่เป็นไรหรอกไอเห็นอยู่ เออพลิกเลยพลิกเลย โอ้ป๊าป๊า have beautiful นะ
Oh.
อืม ป๊า pick beautiful one เห็นไหม เออ take hand ให้หน่อยป๊าป๊า อาจจะเอาตรงนี้อีก นู่นน่ะ many many อยู่เห็นไหม
Oh.
The one we pick before we not pick the small one.
Yeah.
So now they coming. ทักทัก พูดนะพี่น้องนี่ขึ้นน้ำกลนนะคะพี่ขึ้นนะ เฮ็ดดีๆกันพุ่นนะ โอเคค่ะ พี่ พี่ โอเคโอเค จ้ะจ้ะ อืม โอ้ยเพิ่นน่ะเห็นบ่ ใหญ่ๆอวบๆ โอ้ยหักใจ นี่มันอยู่ในหูนี่เห็นบ่ เพิ่นน่ะ ดอกงามๆงามๆอยู่เลย เพิ่นน่ะพี่น้อง ขึ้นไหมค่ะ อยู่ซื้อกระดับกล้องก็ได้ เก็บมาแล้วเถอะ โอ้ย หมวกก็ได้จักเอาหมวกอีหยังมาให้กันใส่ดอกฝนมันตก โอ้ยแตกจ้อยดอกใหญ่ๆงามๆ พุ่นน่ะ แตกเลยเห็นมั้ย จ้ะ อืม แตกมุน โอ้ยดอกนี่แตกมุนขาขาดพี่น้อง ข่อยก็ได้เก็บเห็ดไม่ได้ดอกไป เบิ่งดู นายเจ้าของดิ มันพลอย มันกรอบๆแล้วมันมาถือกฝนมันแห้งพลอยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆนู่นน่ะ พี่นั่นจ้ะ
Yeah, all the way up here.
เยอะ ดอกอวบๆเลยพี่น้อง อวบๆงามๆ โอ้ยตาย ฝนตกมาถือคือกรอบจ้ะนะบ้านนี้ จะหล่นอยู่เรื่อยเลย ข่อยเห็นแล้วเท่าเดี๋ยวข่อยสิเก็บดอกเจ้าจะเฝ้าให้ข่อย แล้วว่าข่อยย่างกายเห็ดว่าซั่นข่อยเห็นแล้วใช่ไหม ข่อยมาเอาซุมนี้ก่อนนะจ๊ะ โอ้โอ้ thank you โอ้ย เห็ดบ่สมบูรณ์ซุมนี้ เทคให้หน่อยนะ
Are you okay?
โอ้ยมันก็อยู่ไกลๆข่อยพุ่น บักหลายเดี๋ยวไปเห็นกุ้งบักใหญ่พุ่นน่ะเพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นน่ะ นี่อันหนึ่ง นี่โอกโซเฮีย เนี่ย โอ้ยตกใจหมด อันตา นี่เอาซุ่มอยู่ข้างนอกก่อนเนาะค่ะ ซุ่มมันอยู่นอกนอกหมู่กัน นี่จ้ะ โอ้ย มันเปียก ฝนตกถือเปียกมอดยอด พึ่งเอา โอ้ยเห็ดจนว่า โอ้ยพี่ อืม นี่จ้ะ เปียกน้ำ เปียกน้ำเปียกน้ำ ฝนสิเร่งได้บาดนี่ ฝนสิเร่งแล้วอันทรัดขั้นตะแล่นสิ สิมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วสิเริ่มใหญ่แล้วทรัดขั้นตะแล่น ถึงน้ำฝนฝนสิมาเร่งใส่ บาดนี้ก็สิเริ่มใหญ่ นะคะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ฝ้าวใหญ่ฝ้าวแก่จังหน่อยก็สิได้เก็บเห็ดหิมะแล้วเนาะบาด น้อง อยู่ข้างกันพ่ออีกแล้ว อยู่ข้างกันเลยเนาะค่ะ เอาไหนกัน นี่ค่ะ คุณนะ ดอกบักใหญ่ สงสัยงวดนี่สิเป็นงวดสุดท้ายของเห็ดเหลืองแล้วพี่น้อง เนาะค่ะมันบ่ค่อยมีแล้ว ต่อไปเพิ่นล่าสัตว์เฮาก็สิบ่ได้มาเก็บ พ่อใหญ่ว่างจากล่าสัตว์จังสิได้มาเก็บ เห็ดเอ้ยเห็ดดำนะคะ โอ้พ่อใหญ่ว่างจากล่าสัตว์ นี่จ้ะ นี่พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์เห็นอีกแล้วอยู่ข้างๆกันนี่แหละ นั่น ดอกงามๆเลย นี่ เดี๋ยว นี่จ้ะ เห็นบ่งามๆ Oh, yeah, I see again. <laughs> เห็นอีกแล้ว <laughs> นี่ นี่เนาะค่ะ แห่งเก็บแห่งมันได้เห็ดเหลืองเนี่ย บ่มีเบื่อจ้ะ นี่ป้าป้าไอซีมอ แม่นตา พี่น้อง เฮ็ดจังไดพี่น้องสิเห็นน้ำมันมืด เดี๋ยว สาวกาฬสินธุ์สิ ลองใส่กล้องหน่อย นี่ โอ้ย นี่จ้ะเบิ่งดอกเห็ด นี่ ดอกงามๆเลย อันใดบ่งามเฮาบ่โชว์นะคะ อันใดงามๆเฮาจังโซ่ นี่ค่ะ มืด <laughs> เนี่ย นี่อีกอันหนึ่ง โอเค ไปแล้วเจ้านาย เจ้านายไปล่วงหน้าแล้ว อัน เจ้านายว่ามึงบ่กลับกะสร้างมึงว่าซั่น กูสิกลับว่าซั่นกูสิไปล่าสัตว์ เจ้านายถือคุไปก่อนนะ บ่เป็นเห็ดเหียออกหมดแล้วบ่พี่น้อง เฮ้ยป้าป้า Mushroom fall down หรือยัง <laughs> Mushroom go away แล้วมั้งนะ
You can fall down.
เออ I think
You can fall down.
yeah I think you have throw mushroom.
I not throw mushroom. I not do.
ไหนดูซิอยู่ได้ไหน
I not.
แคนซิ ของพ่อใหญ่ได้พี่น้อง หลายเติบ ถังกลัวพุ่นละค่ะ ถังเครื่องพุ่นละ โอเค เดี๋ยว สาวกาฬสินธุ์เมื่อละ ตอนนี้บ่แม่นสองสามสองทุ่มสองทุ่มสองทุ่ม สองทุ่มสิบห้าจ้ะ โอเคแล้วพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ฝากมาบอกเจ้าเนี่ยว่าเห็ดเผิงบ่มีเด้อปีนี้ <laughs> โอเค สวัสดีจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย